มาสู่ช่วงที่สองของรายการนั่นคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยจำกัดมหาชนต้องบอกเลยว่าวันนี้คัดหุ้นเทคนิคมาสองตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของดูโฮมนะครับต้องบอกเลยว่ามีลุ้น all time high นะครับมองแนวรับดูโฮมที่ สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์แนวรับถัดไปอยู่ที่ สิบสี่บาทเก้าสิบสตางค์สำหรับแนวต้านของดูโฮมอยู่ที่ สิบหกบาทสามสิบต้านถัดไปอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทซึ่งวันนี้ราคาหุ้นดูโฮมปิดที่ สิบหกบาทเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบ สตางค์นะครับคิดเป็น สี่จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองนะครับนั่นคือตัวของ พี ที ที จี ซี นะเรียกว่าเก็งกำไรจังหวะย่อตัวนะครับซึ่งมองแนวรับของ จี ซี ที่ หกสิบเอ็ด บาทแนวรับไปอยู่ที่ ห้าสิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์สำหรับแนวต้านของ พี ที ที จี ซี อยู่ที่ หกสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์แนวต้านไปอยู่ที่ หกสิบห้า บาทซึ่งวันนี้ราคาหุ้น พี ที ที จี ซี ปิดที่ หกสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ลดลง หนึ่ง บาทคิดเป็น หนึ่งจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกว่าเทคนิคสุดแซ่บที่คุณอภิวัฒน์เนี่ยคัดมาสองตัวนะผมเชื่อว่าแฟนรายการฟังแล้วเนี่ย ไปทำการบ้านนะดูที่ว่าเทคนิคที่คุณอภิวัฒน์เนี่ย ตีเส้นไว้มองกรอบไว้นี่เนี่ยเหมือนกับที่เรามองหรือไม่นะเพื่อที่จะใช้วางกลยุทธ์วางแผนในการเทรดในการเล่นหน้ากระดานสำหรับในวันพรุ่งนี้ในเชิงของสายเทคนิคครับผมนะนี่คือช่วงที่สองของรายการหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะฮะในการกล้วยหอมกับกูรู